ที่นั่นแหละที่ผมบอกว่าตัดจุดเอียดาดเพื่อไว้มั่งพี่น้องเนี่ย จุดมายัดยังเลวนะไม่เคยตัดส่งจุดเอียดาดเพื่อไว้มั่ง พอสั่งพามายัดเลยก็สั่งจุดเอียดาดตัวเดียวเลยนะ สั่งพาโฮมายัดไอ้พัวนะจุดเอียดาดก็ให้เมียมาส่งพรมตัวเดียวพี่น้อง เป็นชุดพื้นธรรมดาไม่มีลวดดอกไม้ไม่มีสีสัน อาจจะเป็นผ้าสีเดียวแล้วแต่เลย คือไม่มีความสวยงามนั้น สีดำสีเขียวสีเทาสีกลมมาทาสีอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเทว่าเป็นชุดที่ว่าเชยปะนั้นเลย ไม่ได้ถึงความสวยงาม
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไลฟ์สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอน ยีสมัน เนาะในรหัส 9130332842อะไรล่ะพี่น้องว่าอิดดออิดดอนะเอดออิดดะนี่ก็คือ นั่นแหละระยะเวลาที่ผู้หญิงจะต้องพักจะต้องรอ ชำระตัวเองให้สะอาดจากการตั้งท้อง และอิดดะ ที่ก็แล้วเนาะ นะเพื่อมันไล่ๆที่พี่น้องจำติดเนียนสักนิด คือถ้าพอสามีเสียชีวิตเอายกตัวอย่างเอาถ้าสามีเสียชีวิต นะนี่ผู้หญิงเราลำบากสักนิดนะ บางคนขออย่าลอยชานไปก่อนเลยเอ๊ะถ้าพัวไปก่อนเกลือไรสิ่งนะ ถ้าพัวไปก่อนเราพี่น้อง เราจะต้องอยู่เอดอเท่าใด4 เดือน 10 วัน นี่4 เดือน 10 วัน แล้ว4 เดือน 10 วันนี้พี่น้องจะต้องเอียดาดด้วย เอียดาดภาษาอาหรับภาษาไทยว่าไหวทุกข์ เนี่ย แต่ไหวทุกข์นี้นี่ทุกศาสนาเขามีการไหวทุกข์พี่น้อง นะบางศาสนาเขาไหวทุกข์ด้วยการแต่งจุดสีดำเนี่ยบางศาสนาเขาก็เหลียวแต่ อิสลามเขาเราการไหวทุกข์ต้องงดหมด ทองใส่ไม่ได้เว้นทองใส่ไม่ได้สายคอทองใส่ไม่ได้หน้าหอมทาไม่ได้ลูดทาไม่ได้ผ้าตุ้งเจ็ดสีแปดสีเป็นนงนุ่งไม่ได้ เนี่ยเสื้อลายดอกใส่ไม่ได้ นะ4 เดือน 10 วัน อีนั่นแหละที่ผมบอกว่าตัดชุดเอี๊ยะดาดเพื่อไว้มั่งพี่น้องเนี่ย ชุดมายัดยังเลวนะไม่เคยตัดส่งชุดเอี๊ยะดาดเพื่อไว้มั่ง พอสั่งผ้ามายัดเลยก็สั่งชุดเอี๊ยะดาดตัวเดียวเลยนะ สั่งผ้าห่อมายัดให้ผัวนะชุดเอี๊ยะดาดก็ให้เมียมาส่งพร้อมตัวเดียวพี่น้อง เป็นชุดพื้นธรรมดาไม่มีลวดดอกไม้ไม่มีสีสัน อาจจะเป็นผ้าสีเดียวแล้วแต่เลย คือไม่มีความสวยงามนั้น สีดำสีเขียวสีเทาสีกลมมาทาสีอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเทว่าเป็นชุดที่ว่าเชยปะนั้นเลย ไม่ได้ถึงความสวยงาม อีเหลียวแก่ๆเอียดาดกันลาวพี่น้องว่า 70-80 เอียดาดเหมือนกันนะ อีไม่เอาเคยเลย 70-80 เนี่ยถึงไม่เอาเคยก็ดีพี่น้องนะเอียดาดเหมือนกัน นี่ ไม่ใช่ก็ว่าคนหนุ่มๆที่ละนะเอียดาดคนแก่ไม่ต้องเลยเหมือนกันพี่น้อง นี่เหมือนกัน ออกจากบ้านได้ล่ะมาให้พี่น้องเล่ความจำเป็น นะ ถ้าว่าไม่เบี้ยไม่บัตรไม่อะไร ข้าวสารอาหารการกินต้องไปทำงานตัดยางอันนี้ไปได้ แต่ถ้ามีคนรับรองง่ายว่าไม่ต้องออกจากบ้านเลยได้เบี้ยเอาเดือนกี่พันมันให้เองจ่ายอยู่ที่เรือนซะแล้วนี่ก็ออกจากบ้านไม่ได้ เลยออกจากบ้านไม่ได้เลยมานั่งพักเคเคบ้านเคเคไม่ได้มั่งพี่น้องไอ้นี่นั่งได้เวลาเบื่อเบื่อปะนั้น ออกมานั่งคุยนั่งพูดกับเพื่อนบ้านข้างๆริมๆไอ้นี่ได้ ถ้าเพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่ต์ชายเลนโตเลยปะนั้น <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าให้ปล่อยเสียเดือน 10 วันก่อน เนี่ย อันคือเฉพาะ สามีเสียชีวิต แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่กรณีสามีเสียชีวิตพี่น้องสามีตอโลหย่าร้าง ไอ้นี่เราก็ต้องเล่แล้วว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีเลือดประจำเดือนอยู่ไหม อ๋อถ้ามีเลือดประจำเดือนอยู่ก็คือสามทีเกลี้ยง สามทีเกลี้ยงก็เราประมาณ4 ครั้งมาเลือดเหตุ นั่นแหละเลือดเหตุมาทีหนึ่งเกลี้ยงเกลี้ยงทีหนึ่งเลือดเหตุมาทีหนึ่งลาวหาวเกลี้ยงเกลี้ยงทีสองประมาณนั้นแหละ ประมาณ3 ทีเกลี้ยงก็อยู่ในราวประมาณ3 ถึง 4 เดือน นะแต่ถ้าหากไม่มีเลือดประจำเดือนเลย นะหมดเลือดประจำเดือนแล้วสมมติหรือไม่มีเลือดประจำเดือนเลยนะนี่ก็คิด3 เดือน คิด3 เดือน นั่นแหละก็คือช่วง อิดดะห์ ก็เรียกว่า
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.